ฝนตกครับ ฝนตก ฝนตก ฝนตกครับ น้ำมันก็นองแบบอี้แหละครับท่านผู้ชม พัทยานะครับ ตรงนี้แถวนี้ก็แถวๆ พัทยากลางรอบนอกเนาะ เดี๋ยวบ่าวแจ๊คจะขับรถออกปากซอยเนี่ย ออกปากซอยไปแอ่วตรงสุขุมวิทเนาะครับ ไปเก็บบรรยากาศต๋อนฝนตกหื้อท่านผู้ชมได้ผ่อกั๋นเนาะว่าเมืองพัทยาฝนตกแล้วมันจะเป๋นจาใดเนาะ ต๋อนนี้ก็เป๋นเวลาบ่าย 4 โมงกว่านะครับท่านผู้ชม บ่าย 4 โมงแลงอะครับ ฝนมันก็ตกอย่างนี้แหละ ช่วงนี้เป๋นพายุเนาะ พายุก็เข้าฟ้านี่นะ มืดตึ๊บเลยนะครับ เมื่อตะกี้นะ มันตกหนักยิ่งกว่านี้นะครับท่านผู้ชม แต่ต๋อนนี้มันก็เบาๆ ลงแล้วครับ บ่าวแจ๊คก็เลยขับรถออกมาตังนอกอะครับ ออกมาจากบ้านนะครับ
ครับ ต๋อนแรกบ่าวแจ๊คว่ากะว่าจะจอดรถตรงนี้เนาะ เพื่อที่จะมาเก็บภาพที่ว่าเวลาฝนตกหนักๆ อะ ไอ้ถนนตรงข้างหน้าเนี่ยครับ น้ำมันจะท่วมถนนเนาะ จะไปบ่ได้อะครับท่านผู้ชม พอดีมันเมื่อตะกี้มันตกหนักเหมือนกันนะครับ แต่พอบ่าวแจ๊คออกมาเนี่ย ฟ้ามันสว่างแล้ว มันไม่ตกอีกแล้วอะท่านผู้ชม ทำไงอะ <laughs> ตรงนี้ก็บ่าวแจ๊คก็อยู่ตรงพัทยากลางนะครับ ข้างหลัง อยู่ข้างๆ กับไอ้ทาง อยู่ฝั่งขวานี่ทางลอดอุโมงค์เนาะ พัทยากลางอะครับท่านผู้ชม เนี่ย ข้างหลังนู้นก็เป็นพัทยากลางนะครับ ตรงข้างนี้ก็เป็นไอ้ทางลอดอุโมงค์ เมฆมันไปตางปู๊นเหียแล้ว ไปตางทะเลเหียแล้วอะ ตอนแรกฝนมันตกหนักนะ บ่าวแจ๊คออกมานี่ กะว่าจะมาเก็บภาพตรงทางสุขุมวิทมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะ แต่ตรงข้างหลังบ่าวแจ๊คเนี่ยนะ ก็ยังมืดอยู่นะ ฟ้าฝนนะ จะให้บ่าวแจ๊คคอยหรือไม่คอยดีอะตรงเนี้ย <laughs> พอมันตกหนักแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวมันก็ท่วม
โอเค บ่าวแจ๊คมาถึงบ้านแล้วครับท่านผู้ชม บ่คอย บ่หื้อฝนตก บ่หื้อฝนตกละ กลับบ้านดีกว่า เพราะดูดิ ฟ้ามันสว่างแล้วอะ ฝนมันบ่ตกแล้ว กะว่าจะไปเก็บภาพอุทกภัย ให้ท่านผู้ชมดูเนาะ ในเมืองพัทยา ปิ๊กบ้านละ ปิ๊กบ้านละ เข้าบ้านดีกว่า นี่ อันนี้ก็บิ๊กไบค์ของบ่าวแจ๊คจอดคุมอยู่ คุมอยู่ กั๋วฝุ่น กั๋วฝุ่นมันมาจับ ไม่ใช่หรอก กั๋วแมว กั๋วแมว แถวนี้หมู่บ้านน่ะ มันมีแมวเยอะเนาะ ก็ต้องเอาอันนี้มาคุมไว้ ไปเข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้าน อุตส่าห์ขับรถไป โอเคนะครับ คลิปนี้บ่มีอะหยังนักหรอกครับท่านผู้ชม เข้าบ้านละ อารมณ์เสีย